การจัดงานวันนี้ก็เป็นการเปิดศูนย์ Gold Freedom ประจำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีการ แนะนำสินค้าและก็ ทำให้คนเพชรบุรีได้รู้จักผลิตภัณฑ์แบรนด์โปน้องอย่างเป็นทางการค่ะ
วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีของศูนย์ตัวแทนจำหน่ายจังหวัดเพชรบุรี ศูนย์ที่ สิบสี่ ค่ะ บรรยากาศในวันนี้ทำให้เห็นเลยค่ะว่า การเตรียมตัว การเตรียมงานทุกอย่างหนักมากๆเลยค่ะ
ผมป๋อณัฐวุฒิสกิจใจครับ ผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมาแสดงความยินดีกับอาจารย์กุ้งนะครับ ซึ่งวันนี้นี่ได้เปิด ศูนย์ตัวแทนผลิตภัณฑ์ความงาม ซึ่งต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดเลยนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะป๋อขอบคุณมากค่ะเออกอดกันกอดกันกอดกั้น
โอ ยขอบคุณครับ
ลูกศิษย์สองคนที่มาก็คือทีนสลาวุธกับ ป๋อณัฐวุฒิสองคนนี้เนี่ยป้ากุ้งก็แอบแบบคิดว่าเขาจะมีเวลาให้เราไหมนะก็มีโทรไปหาบอกว่าครูจะเปิดศูนย์ความงาม Gold Freedom ของโปน้องนะจะมาให้ได้ไหม ทั้งสองก็บอกว่าขอดู schedule หน่อยดูแล้วมันมาไม่ได้นะคะก็อุ้ยผู้อยากให้มาจังเลยอ้อนนิดนึง เจ้าทีนก็ครับผมได้ครับครูเพราะว่าทีนนี้จะเรียกครูความจริงป๋อก็เรียกครูนะคะสลับกันป๋อก็บอกว่ามันติดจริงๆอ่ะมันแต่ในที่สุดนะคะป๋อก็บอกได้ครับครูเดี๋ยวผมจะแวะไปหาครูเพราะบ่ายโมงผมผมมีนัดอีกที่หนึ่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับมาอยู่นานมากเลยทีนก็อยู่ตั้งเป็นชั่วโมงนะคะป๋อก็อยู่นานนะคะ ผู้จัดการนะคะส่งซิกแล้วอะค่ะว่าถึงเวลาแล้วแต่ป๋อก็แอบกระซิบคุณครูว่าได้อีกหน่อยครับได้อีกหน่อยครับเดี๋ยวผมทำเวลาหมายถึงว่าจะใช้ความเร็วของรถมากกว่ามันชื่นใจ ชื่นใจจังเลยค่ะที่ลูกศิษย์ มีความกตัญญูอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของนักแสดงเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเรียนเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนที่จะเอาตัวอย่างนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างพี่ป๋อและก็พี่ทีนค่ะ ค่ะชื่นใจค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งกับงานเปิดศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Gold Freedom ผลิตภัณฑ์แบรนด์โปรน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่ร้านศศิสปาแห่งนี้อย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ป้ากุ้งตั้งใจว่า วันนี้จะเป็นวันที่พวกเราสนุกสนานกัน เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับเมืองเพชรบุรี การที่ป้ากุ้งมาทำศาสตร์เคาะหน้า จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะโปรน้องทีเดียว
น้องรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของการจะก้าวเดินต่อไป ของผู้หญิงคนหนึ่ง น้องเชื่อมั่นหมดหัวใจ น้องก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าผู้หญิงคนนี้ จะสามารถประสบความสำเร็จ ในเส้นทางความงาม โดยไม่จะไม่ไม่ต้องสนใจแม้กระทั่งเรื่องของอายุ ให้ลืมอายุไปเลย ไม่ต้องสนใจ มันไม่ใช่เงื่อนไขและไม่ใช่ข้อแม้ของชีวิตเลย คิดอย่างเดียวค่ะ ทำอย่างไรจะให้บ้านหลังนี้ทำให้คนเพชรบุรีรู้จักทั้งหมด ทำอย่างไรให้คนเพชรบุรีอยากเดินเข้ามาบ้านหลังนี้ มาใช้บริการที่นี่ และพูดถึงศศิสปา อย่างทั่วหน้า น้องขอภาวนาค่ะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความดี ให้บุญบารมีทั้งหมดที่น้องและป้ากุ้งสร้างร่วมกันมา จงดึงดูดผู้คนในเพชรบุรี จงดึงดูดคนมากมายที่ผ่านบ้านหลังนี้ แล้วเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้ ให้บ้านหลังนี้ประสบความสำเร็จ ให้บ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างของคนเพชรบุรี ให้บ้านหลังนี้เป็นแรงบันดาลใจของคนเพชรบุรี และให้บ้านหลังนี้ทำให้คนเพชรบุรียอมรับและเดินตาม ขอให้ป้ากุ้งประสบความสำเร็จ และขอให้ป้ากุ้งรู้ค่ะ ไม่ว่าป้ากุ้งจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม ป้ากุ้งจะมีโปรน้องหรือน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กๆธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่โปรน้องที่เป็นแค่นามสมมุติ ที่จะเป็นน้อง เป็นคนในครอบครัวของป้ากุ้ง จะรักและก็จะซื่อสัตย์ แล้วก็จะทำให้ความรักของเราหนักแน่นมากขึ้นทุกๆวันค่ะ ขอให้ป้ากุ้งประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณโปรน้องโรมาโต้ทองอุ่นนะคะอาจารย์สุ
เชื่อมั่นในตัวโปรน้อง เอ่อได้สัมผัสได้เข้าใกล้ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ได้เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ว่าโปรน้องได้ทำอะไรบ้างและด้วยที่ป้ากุ้งมีอายุเยอะนะคะมีประสบการณ์พอสมควรตามอายุก็เชื่อมั่นพิจารณาและเชื่อมั่นว่าโปรน้องเป็นคนดีจริงๆค่ะทั้งในการสอนและก็การปฏิบัติของโปรน้องค่ะ
ค่ะและได้เวลาแล้วนะคะสำหรับการเปิดศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Gold Freedom แบรนด์โปรน้องจังหวัดเพชรบุรีอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเรียนเชิญโปรน้องนะคะ เปิดอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ ขึ้นไปสู่ยอดนะคะ เลือกเอามือถือผู้ชมนะคะ โกฟรีดอม น้องนะคะอีกสามรางวัลนะคะ หมายเลขนะคะ ยี่สิบแปด ค่ะ
สิ่งที่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ก็เพราะว่าป้ากุ้งได้ลงมือใช้เองใช้เองทุกตัวไม่มีตัวไหนเลยที่ไม่ได้ทดลองใช้ แล้วก็ศึกษาดูว่าตัวไหนเหมาะกับเรา ค่ะเพื่อที่จะได้เป็นเป็นข้อมูลที่จะคุยกับลูกค้าอย่างชัดเจนค่ะ หลังจากที่ป้ากุ้งตั้งใจแล้วว่าจะ ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย มันเป็นหน้าความน่าภาคภูมิใจ ปกติเห็นป้ากุ้งแมนแมนนะคะป้ากุ้งใช้เคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ ลิปสติกแท่งละ สองพัน ก็ใช้ค่ะซึ่งจริงๆอ่ะโดยปกติแล้วเวลาไปโรงเรียนป้ากุ้งก็สวยนะคะ ค่ะแล้วพอป้ากุ้งลาออก early มาสามปีป้ากุ้งก็แมนแมนนะคะไปทำไร่ไถนาจริงๆมีหลายคนนะคะไม่เชื่อว่าป้ากุ้งทำไร่ค่ะป้ากุ้งขับแทรกเตอร์ป้ากุ้งอยู่กลางดินกินกลางทรายนะคะตัวหมองคล้ำดำเหี่ยวและโชคดีเหลือเกินที่เจอโปรน้องป้ากุ้งสามารถลิฟต์หน้าตัวเองขึ้นมาได้นะคะ ขออนุญาตใครก็ได้หยิบรูปมาให้ดูหน่อยนะคะรูปใหญ่ๆอ่ะรูปรูปป้าครูคนนั้นอ่ะ เนี่ยค่ะครูป้าคนนั้นนะคะ ครูป้าคนนั้นนะคะ หน้าทั้งห้อย หน้าทั้งห้อยทั้งเหี่ยว แล้วป้ากุ้งคิดว่าป้ากุ้งไม่ได้เป็นคุณครูแล้วล่ะ ไม่ต้องดูแลตัวเองแล้ว ไม่ต้องเอาหน้าไปให้เด็กนักเรียนดู ก็ปล่อยตัว การปล่อยตัวเนี่ยทำให้เสียบุคลิกภาพ ใช่ค่ะ เหมือนคุณแม่เอื้อทิพย์เลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันหนึ่งรอบนะคะเพื่อให้เราเดินจริงๆในห้างจริงๆผลิตภัณฑ์จริงๆที่ใช้จริงนะคะไม่มีแสดงให้เห็นในรายการมากมายกว่า สามสิบ รายการนะคะ
ก็ วันนี้ค่ะมันเป็นวันที่ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เป็นวันที่ถือว่าวิเศษสุด สำหรับเราชาว Gold Freedom แล้วก็ครอบครัวของป้ากุ้งนะคะศศิประภาซึ่ง วันนี้น้องเชื่อเหลือเกินค่ะว่าทุกๆท่านคงรู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกปิติใจกับป้ากุ้งไปด้วยเราก็เองก็ ไม่มีอะไรจะมอบให้ป้ากุ้งได้นอกจากสิ่งดีๆที่จะมอบให้นะคะอยากให้ป้ากุ้งตั้งใจรับของขวัญวิเศษจากพวกเราสิ่งนี้ค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอให้รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมให้พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอให้รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
เราจะรักกัน เราจะรักหนักแน่น และเราจะรัก Gold Freedom เราจะรักป้ากุ้ง และเราจะรักกันและกันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สถานที่แห่งนี้มีการจัดเตรียมและเตรียมไว้ก่อนที่ป้ากุ้งจะรู้จักกับโปน้องค่ะ เธอมีความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของเธอ แต่เธอยังไม่สามารถรู้ต้นสายปลายเหตุได้เลยค่ะว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หากเราทำอะไรที่เรารัก รอไว้ แล้วเรามั่นใจ สิ่งสิ่งนั้นจะเดินมาหาเราอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่ป้ากุ้งเคยพูดกับน้องไว้ และวันนี้ค่ะ ความสำเร็จนั้นก็ได้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง คนมากกว่าหนึ่งร้อยคนมารวมตัวกันที่นี่ มาเห็น มารับรู้ และมารู้สึกในสิ่งที่ป้ากุ้งเตรียมไว้ ทุกคนได้รับแรงบันดาลใจจากที่นี่มากมาย รวมทั้งตัวของน้องด้วยค่ะ
โอ้ยป้ากุ้งอ่ะ ตื่นเต้นดีใจอย่างมากเลยที่ เปิดศูนย์ Gold Freedom เพชรบุรีแล้วก็น้องๆมากันนะคะเมื่อคืนก็นอนที่ตึกนี้ที่บ้านหลังนี้ป้ากุ้งมักจะเรียกว่าบ้านนี้มีรักนะคะสี่สิบกว่าคนค่ะมันอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะคาดว่าน่าจะสักยี่สิบคน อาจจะมีการต้อนรับไม่เต็มที่แต่ว่าชื่นใจเพราะว่าแอบขึ้นไปดูน้องๆเขาก็มีความสุขนะคะผัดกันนวดผัดกันสอนแต่งหน้ากันบ้างทำผมกันบ้างนวดหน้ากันบ้างวิชาที่มีไม่มีใครห่วงเลยค่ะนี่คือครอบครัวโปน้องขอบคุณน้องๆขอบคุณเด็กๆมาจากที่ไกลๆเชียงใหม่เชียงรายปัตตานีขอนแก่น ระนอง ขอบคุณไม่หมดนะคะนี่คือตัวอย่างที่ดีของครอบครัวเราและมันจะยั่งยืนต่อไป ลูกหลานรุ่นน้องที่จะเกิดขึ้นในครอบครัว Gold Freedom ก็ควรจะดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ช่วยกันนำพาครอบครัวเราเดินไปข้างหน้าด้วยกลิ่นไอของความดีค่ะ
สังคมแห่งการแบ่งปัน สังคมแห่งความเอื้ออาทร และที่สำคัญคือสังคมของการให้ซึ่งกันและกัน ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ น้องขออนุญาตใช้คำว่าปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ของความรักที่เกิดขึ้นจากคนที่ต่างครอบครัว ต่างพ่อต่างแม่ ทุกคนมองเห็นตรงกันในเรื่องนี้ก็คือคำว่า การแบ่งปัน แต่ละคนมีความสามารถในแต่ละด้าน แต่ละคนมีความคล่อง มีความชำนาญ ในศาสตร์ความงามในแต่ละแบบค่ะ บางคนเก่งด้านกัวซา บางคนเก่งในด้านการตอกเส้น บางคนเก่งในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้า รู้ไหมคะว่าเขาเหล่านั้นกลับไม่มีใครห่วงวิชาเลยค่ะ เขากลับนำมาแบ่งปันซึ่งกันและกัน ในบรรยากาศของการมาช่วยเหลือกัน เขายินดีที่จะให้กันและกันและแบ่งปันกัน โดยไม่พูดถึงคำว่าเงินเลย นี่แหละค่ะ จุดประสงค์ของการสร้างแบรนด์โปรน้องภายใต้ Gold Freedom คือคำว่าใจนำและเงินตาม เขาเหล่านั้นเข้าใจและเข้าถึงกับคำคำนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ และน้องก็เชื่อค่ะ ว่านับจากนี้ต่อไป ถ้าเขามีความรักที่หนักแน่นให้กับแบรนด์แบรนด์นี้ และให้กับตัวเอง ความสำเร็จของเขาเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างงดงามอย่างแน่นอน เหมือนที่ป้ากุ้งได้รับในวันนี้ค่ะ
มีการให้กำลังใจกันตลอดทุกครั้งที่เจอกันค่ะ ถึงแม้ว่านานๆจะเจอกันสักครั้งนะคะ ต่างคนต่างก็พุ่งเข้าหากันกอดกันให้พลังค่ะ ในการที่เราเปิดรับให้พลังกัน อืม มันทำให้เรากลับไปมีกำลังใจมีพลังที่จะทำต่อค่ะ
เพลงนี้นะคะเรียกว่าเข้ากับโปรน้องมากๆนะคะ ซึ่งแต่งจากชีวิตจริงเลยนะคะของโปรน้องผู้คิดค้นศาสตร์ความหน้าของเรานั่นเองนะคะ และหลังจากที่ปิดตำนานไปแล้วนะคะ เพลงนี้ก็ถือเป็นเพลงในตำนานเช่นเดียวกันนะคะ พี่เท่นะคะแต่งให้เราจะร่วมร้องพร้อมๆกันนะคะกับเพลงนี้
หันไปทางนู้นดีไหมคะเบี่ยงไว้ให้แขกดูไหมคะ
สวยเด้งสั่งได้ด้วยปลายนิ้วค่ะ
เบี่ยง
ลิขิตชีวิตคนด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง ความสำเร็จที่เฝ้ารอ ซ่อนอยู่ในบางสิ่งทุกอนู ที่เราเดินผ่านมา ลำบากก็สู้ทนอดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา สักวันหนึ่งจากปลายทาง เราเห็นมันได้ด้วยตา นั่นคือ เวลาสองมือบันดาล อาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทาง
ไม่ร้องอ่ะ
เพราะทุกอย่าง พาเราก้าวไป สวยเด้ง สั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์ หนึ่งเดียวของเมืองไทย โปรน้องกีรนา ทุ่มเททุกอย่างด้วยใจมุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
ร้องร้องด้วย
ลำบากก็สู้ทน อดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา
ร้องตัวนี้ไหมคะ
สักวันหนึ่งถ้าปลายทาง
ร้องเลยลูก
เราเห็นมันได้ด้วยตา
เพราะลูกเพราะ
นั่นคือ เวลาสองมือบันดา
ดังๆเลยลูกดังๆ
ล อาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง พาเราก้าวไป สวยเด่น สั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์ หนึ่งเดียวของเมืองไทย โปรน้องกีรนา ทุ่มเททุกอย่างด้วยใจมุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
เอาใส่ไว้ยังดีลูกไม่ไม่เล่นเอาใส่ไว้
ทำไหม
สวยเด่นสั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์ หนึ่งเดียวของ เมืองไทย โปรน้องกีรนา ทุ่มเททุกอย่างด้วยใจ มุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน แค่ตั้งใจ จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
ใช่ ใช่ พันล้าน
พันล้านแน่นอนนะคะกับแบรนด์โปรน้องของเราค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ Gold Freedom มากๆเลยขอบพระคุณพี่เต้ยจากจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับต้นเสียงในวันนี้ด้วยขอบพระคุณค่ะโชว์ตัวนิดนึงพี่เต้ยค่ะ
ป้ากุ้งเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เธอได้ให้อะไรดีๆกับลูกศิษย์มากมายจนมีแต่คนรักเธอค่ะ น้องเองก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคุณครูหรืออาจารย์ในด้านศาสตร์ความงามต่างคนต่างเป็นครูแต่คนละแขนงวิชาค่ะสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราสองคนมีให้แก่กันและกันและก็มองเห็นซึ่งกันและกันนั่นคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ เราเห็นคุณค่าเราเห็นค่าของกันและกัน ป้ากุ้งทำให้น้องได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งค่ะว่า อายุ ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าเราต้องทำตัวกลางมีอีโก้หรือต้องทำให้คนทุกคนเคารพเท่านั้น ไม่จำเป็นเลยค่ะ คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะมีการยอมรับในสังคมแบบไหนก็ตามคุณก็สามารถทำตัวให้เป็นเหมือนรวงข้าวที่สามารถอ่อนโน้มลงดินได้เสมอ รวงข้าวที่โน้มลงดินเปรียบเสมือนรวงข้าวที่มีน้ำหนักมีเม็ดข้าวที่มีคุณภาพ จึงสามารถโน้มลงดินได้เช่นเดียวกันค่ะความงดงามเหล่านี้จึงเกิดขึ้นระหว่างครูและครูด้วยกันค่ะ
เชื่อมั่นในตัวโปรน้อง เอ่อได้สัมผัสได้เข้าใกล้ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ได้เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้ ว่าโปรน้องได้ทำอะไรบ้าง และด้วยที่ป้ากุ้งมีอายุเยอะนะคะมีประสบการณ์พอสมควรตามอายุก็เชื่อมั่นพิจารณาและเชื่อมั่นว่าโปรน้องเป็นคนดีจริงๆค่ะทั้งในการสอนและก็การปฏิบัติของโปรน้องค่ะ
ป้ากุ้งทำให้น้องเห็นค่ะกับคำว่าน้ำไม่เต็มแก้ว ป้ากุ้งเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในเรื่องเรื่องนี้ ป้ากุ้งพร้อมเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และให้เกียรติครูทุกๆคน ที่เธอสามารถเรียนรู้ เธอสามารถได้รับสิ่งดีๆเติมลงไปในแก้วใบนั้น ป้ากุ้งเป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆเรื่องเลยค่ะ สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะทำให้น้องรู้สึกว่าคนหลายๆคนควรดูป้ากุ้งเป็นตัวอย่าง ป้ากุ้งเป็นคนคนหนึ่งที่กล้านั่งคุกเข่า และวางพวงมาลัยไว้ที่ตักของน้อง ทั้งที่ป้ากุ้งเองเป็นคนที่อายุมากกว่าเราอาวุโสกว่าเรา แต่เธอ ยังให้ค่าของคำว่าครู เธอเห็นคุณค่าของความเป็นครู และเธอเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณในสิ่งที่เธอได้รับค่ะ มันจะเป็นความงดงามที่ปฏิเสธไม่ได้ มันจะเป็นความดีที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ วันนี้ป้ากุ้งได้สอนให้น้องได้เห็นค่ะ ว่าการที่เราได้เห็นคุณค่าของคนอื่นงดงามมากๆมือที่คุณยกมือกราบใครสักคนหนึ่ง ส่งผลและย้อนความงดงามนั้นกลับไปที่ตัวคุณค่ะ มือคนที่ถูกไหว้ ไม่ได้ทำให้สูงขึ้น แต่มือของคนที่ไหว้นั่นแหละค่ะจะทำให้เขาเองสูงขึ้นและงดงามมากยิ่งขึ้นทุกๆวันและทุกๆวันค่ะ
นั่นคือ เวลาสองมือบันดาลอาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทา ง
ได้บอกว่า
เพราะทุกอย่า
ได้เรียนสั่งล่วงหน้ามาล่วงหน้าแล้วนะคะจากโปรแจ๋วนะคะจังหวัดยะลาโปรเจี๊ยบสมุทรสง
ง รอเราก้าวไป
สังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ในทุกสังคมนั้นล้วนแล้วต้องการความสำเร็จทุกคนค่ะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก่งอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรู้ทุกเรื่องเท่านั้นค่ะ จุดเริ่มต้นที่คุณจะเดินไปหาความสำเร็จนั้นได้ คุณต้องมีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี และมองทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นบวกค่ะ หากคุณมีสิ่งนี้แล้ว น้องเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะ ว่าความสำเร็จเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ ป้ากุ้งคือคนคนหนึ่งค่ะ ที่ตอกย้ำ และทำให้น้องมั่นใจแล้วค่ะว่า การมีทัศนคติที่ดีต่อคนทุกคน การมีมุมมองที่ดีต่อคนรอบข้าง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้หอมหวานเหลือเกินค่ะ อีกครั้งหนึ่งน้องเชื่อค่ะ ว่าคุณก็อยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ คิดดี ทำดี พูดดี และเป็นคนดีที่ดีจริงๆ สามร้อยหกสิบ องศาเถอะค่ะ มันไม่ได้ยากเลยค่ะ และความสำเร็จเหล่านั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองค่ะ
อาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง รอเราก้าวไป สวยเด้งสั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์หนึ่งเดียวของเมืองไทย โปรน้องกิรณาทุ่มเททุกอย่างด้วยใจ มุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน แค่ตั้งใจ จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน